ก็สวัสดีครับผมด้วยชื่อเรือครับ วันนี้อยู่ใน map Skibi Defense กันนะครับ <laughs> map นี้ไม่ได้เล่นมาตั้งกี่วันแล้วครับ น่าจะหนึ่งเดือนแล้ว โอเคครับ วันนี้เราจะมาเล่นด่าน chapter สาม nightmare กันครับ chapter สามแรกผมเล่นไปแล้วนะไออะไรวะที่ผมใช้ไอ้นั่นอะฟาร์มตัว golden นะครับ ฟาร์ม golden แต่พี่คือพี่ยังไม่มีไททัน ไททันทีเวียมันร่างทองนะครับ โอเค อันนี้คือผมอันนี้คือบวกฟาร์มนะครับ คือผมจะใช้ร่าง diamond ก่อน พี่กับกับร่างทองกับร่าง diamond อันนี้กว่าครับ คือถ้าเป็นส่วนตัวนะ diamond จะดีกว่า เพราะว่า ร่างทองนั้น กว่าจะเก็บไอ้นั่นได้ครบสิบอันก็จะยากหน่อยโอเคฟาร์มผมอะคือผมเอาไปแล้วครับ คือเอาเกตลดราคากับ boost ครับ คือ boost เด้งให้ฟาร์มเป็นราคาสามพันหกร้อยครับ แต่แต่ถ้าเราแต่ถ้าเราได้มีร่าง diamond ก็เป็นเจ็ดพันสองร้อยครับ โอเค แล้วก็ตัวต่อไปก็คือตัวตัวที่คนนั้นน่าจะมีคืออัปเกรดพิจิเกอร์คาเวล่าครับ หรือไอ คาเวล่าหัวกวางแหละ โอเคไอตรงนี้ไม่ไม่ไม่การอัปเดตครับ คือมันเป็นตัวฟรีครับ ถ้าเราเล่น login ได้ โอเค และต่อไปครับเราจะมาดูตัวครับ เช็คก่อนเช็คก่อนโอเคเราก็จะเอาตัวเฟสมาครับ ถ้าใครที่ใครดู short ว่าผมได้เฟสมาอะไรเงี้ยคือผมฟาร์มมาตั้งสองสามวันครับ มันก็ได้อยู่ครับ โอเค เฟสผมมันอัปเกรดนะให้แนะนำถ้าคุณจะอัปเกรดนะให้อัปเกรดราคาไปก่อนครับ เพราะว่าใช้ลดราคานะคุ้มสุดแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่นั้นไปเล่นนัดอีเวนต์คุณเริ่มยากขึ้นแล้ว game นี้ในความยากครับ ฮีโร่บางตัวก็มันสมหนึ่งก็ช่างครับ มันยากขนาดไหนอ่ะ ยากนะยากถึงนนรกแตกครับโอเค แล้วต่อไปก็ดีเจครับ โอเคครับดีเจผมมีแค่ร่างปกตินะครับ โอเคดีเจให้นะเอาเอาคือน้ำเมกกับโลคูดาครับ แต่ไม่ต้องอัพ stun นะครับ เพราะว่าดีเจนั้น stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คือการ stun ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ผมไม่มีร่างเพชรครับ โอเค ถ้าอยากได้ร่างเพชรนะ ผมต้องสุ่มกิฟซ่อนครับ อันนี้กิฟซ่อนร่าง golden ครับ แต่ต้องใช้ต้องใช้สิบแต่ถ้าเราจะสุ่มเนี่ยก็ต้องได้อีก เช่นถ้าถ้าถ้าเป็นได้สี่ร้อยก็ ลองสุ่มเลยครับ มาเดี๋ยวเขาได้เท่าไหร่ ก็คือ มันก็จะได้ห้าทีละห้าครับ แต่โอกาสออกเป็นสองเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าจะได้ร่างเพชรร่าง ร่าง diamond ร่างทองหรือร่างมันเดี๋ยวพี่ เอาถ้าถ้าส่วนตัวถ้าถ้าจะทำคอนเทนต์ก็เอาร่างทองมาก็ได้ แต่ถ้าคุณจะเอาแร่แบบจริงจังคือเอาร่างเพชรมาเล่นดีกว่า ง่ายสุดคุ้มสุดแหละ โอเคร่างเพชรมีให้เนี่ยครับตัวให้นี่แหละ ถ้าผมได้เสร็จก็ได้มาแล้ว แต่เหมือนต้องมีดวงหน่อยครับ โอเค ต่อไปก็คือวงดีเจครับแอตโต้จีเจแล้วก็เรียกว่าวงดีเจแหละโอเค แนะนำคืออัพ ลดราคาก่อนครับ อัพอย่างแรกคือลดลดราคา แล้วก็ boost boost ฟาร์มครับคือมันจะได้เงินเยอะขึ้นครับ แล้วก็ให้ บางตัวเราที่เราที่เราโบฟางเข้าไปมันก็ได้อีกเยอะขึ้นครับเป็นหมื่นครับ ถ้าได้ร่างไหนหมดแต่ร่างปกติก็ได้แค่ทีละเจ็ดพันหกครับ โอเค แล้วต่อไปก็ตัวสุดท้ายก็คือ ไททันทีแมนครับไททันทีแมนไอ้นั่นอัพเป็นสายน้ำเมครับแต่มีโคตรสายเยอะครับ มีใช้ลดราคามากส่วนใหญ่นะทีวีแมนผมไม่ได้อัพลดราคาหรอกเพราะว่าราคาเต็มมันราคาสิบห้าล้าน อันนี้ boost damage และคือผมต้องเอาตัวตีเรียน speed นี่ไงโอเคถ้าผมอัพตามเรียบร้อยอัพตามแล้วก็เหลือจะอัพ speed ต่อครับ เพราะว่าทีวีแมนต้องใช้ skill cooldown นานมากครับ คอมเมนต์ก็เอามาด้วยครับโอเค เอามาให้มันอัพเกรดนะครับแต่ต้องต้องใช้เงินซีครับคือเงินนาฬิกาแหละครับคือส่วนใหญ่ฟาร์มยากแหละต้องใช้อาราคอปแมนฟาร์มครับโอเค ตัวนี้นะแต่โคโจไม่ต้องนะเพราะว่าโคโจโดนแบนครับโอเค แล้วต่อไปก็ไททันครบแมนครับแต่ครอบแมนก็ไม่ได้อัพครับเพราะว่าไม่มีตังพอจะซื้ออัพ ซี พี ครับคือเหรียญนาฬิกาโคโจ เอามาเฉยแหละครับโอเคเราจะมาเล่นแค่สอนด่าน อี พี แรกครับ chapter สามแหละ ยากไหมพี่ก็ไม่ได้ยากครับมันมีแค่ G-Man เลือดเยอะเฉยแหละโอเคครับไปเลย let's go เวลาหรือถ้าคุณเล่นในมือถือก็กดลูกศรหยุดเลยครับโอเค เดิน speed หน่อย โอเคครับเราก็จะมาวางตัวต้นเกมครับตัวคาเวล่าต้นเกมถ้าใครเล่นใครใครเล่นทันก็มีครับถ้าไม่ถ้าเล่นไม่ทันก็เอาลูคาเวล่ามาก็ได้ครับ ผมไม่ได้เอาลงคาเวล่ามาครับก็ค่าวัตถุติดร้อยครับเจ็ดครับโอเค เรียบร้อย แล้วต่อไปก็จะวางฟาร์มครับ ฟาร์มมาแล้วสิบตัวครับมาวางมาแล้วสิบตัว ผมไม่จะผมไม่ อธิบายนะว่าวางยังไง ดูมือถือก็ได้ครับเธอดูมือก็ได้ครับผมวางตรงไหน คือถ้าคุณเล่นในมือถือต้องดูกับมาแต่ถ้าคุณเล่นคอมก็เล่นแบบเนี้ย คือวางตัวนี้กบเป็นร่างไลมอนนะครับเพราะว่าเรานั้นใช้ร่างไลมอน ถ้าใครมีร่างไลมอนถ้าร่างโกลเด้นหรือร่างไหนผมสอนคลิปเก่าก็ไปดูคลิปเก่าได้แล้วครับโอเค ต่อไปก็ดีเจครับ วงดีเจถึงไหมก็ดูด้วย โอเคครับขอบคุณครับโอเค auto up ไปเลยครับแล้วก็ auto skip โอเคมันได้ได้เงินแล้วก็ up ต่อเลยครับ คือช่วยฟาร์มครับมันจะโอ้ยกดผิดกดผิดขอไปด้วยครับกดผิดกดผิด โอเค แล้วก็ up ไปเลยครับ เรียบร้อย แล้วก็ เหมือนแล้ว skip ไปเลยครับ auto skip ไปแล้วก็กดคูณสองไป แน่นอนครับว่ามันเร่งปุ๊บก็ up ดีเจไปต่อครับแล้วก็ up ฟาร์มไปเลย กด auto up คือจะอยู่ข้างบนครับโอเคแต่ตัวผมก็ปิดไว้ก็ไม่ใช่ครับโอเค up ต่อไปเลยครับ up ให้ฟาร์มมันเสร็จโอเคฟาร์มถึงหนึ่งหมื่นแล้วถ้าจะหยุดก็หยุดนะครับโอเคแล้วก็จะวางวงดีเจ ข้อเสียวางวงดีเจคือวางยากหน่อยครับเพราะว่าไอ้ด่านสามด่านสาบของ nightmare นั้น โอเคครับคุณต้องเสียสละคือดีเจครับถ้าใครวางผิดขอไปด้วยนะครับขอไปด้วยจะขาดทุนหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับวางวงดีเจไป ถ้าฟาร์มไปแล้วมันมากคือมันให้วงเมดมันมันก็มันก็ไม่มีอะไรพูดหรอกครับ โอเคครับแล้วก็วางดีเจแล้วครับดีเจแป๊บปุ๊บแล้วก็อัพเหมือนเดิม จะขาดทุนนิดหน่อยไม่เป็นไรครับโอเค กด auto up ครับให้ฟาร์มอัพเป็นแล้วก็ผมอัพ คาเวลาบูฟาเรียบร้อย คือมันเป็นตัวต้นเกมที่คนก็เล่นได้ครับถ้าใครมีก็มีครับโอเค แล้วก็เหมือนครับอัพดีเจให้ max ไปเลยครับดีเจ max ก็ได้ max เรียบร้อย โอเคมาครับแอบไปกวาบผมเล่นแบกแต่ครับแบกแล้วต้องเก็บนะครับตีโคตรแวบตี ศูนย์จุดศูนย์แปด ตีไว้อยู่แล้ว โอเค มาครับ โอเคห้าหมื่นแล้วก็อัพ auto up ไปเลย ฟาร์มไปตามเรียบร้อยแต่ต่อไปก็รออัพตัวคาเวลาปืนคาร์บอยครับ โอเคครับใช้หมื่นนึงถ้าเราลดราคา โอเคไม่อัพลดราคาอัพวงดีเจก่อนอัพวงเจเสร็จแล้วก็อัพ เอาตัว max ไปเลยครับให้มันยิงแรงหน่อยมันจะมันมันสล้น unit ได้ครับพอไว้เดี๋ยวผมไปอ่าน แล้วอัพวงเจให้ตามไปเลยครับถ้าฟาร์มตามเนี่ยก็จะได้เงินเยอะขึ้นครับโอเค เรียบร้อยแล้วเราก็วางตัวพี่เฟสเลยครับ โอเค วางเฟสไปเรียบร้อย โอเคสักสามพันโอเคเรามาหกร้อยแล้วถ้าผมถ้าเราอัพบุ๊กมาแล้วปั๊บ แรงน้ำมันบวกอีกบวกกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้ก็บอกไปดูครับโอเค กด auto up ครับเราต้องกดขบวนไว้แล้วก็ให้คอมแม่นั้น คุมแบบคุมเป็นให้มันยิงแรงขึ้น โอเคครับก็ละลายบอสอยู่ครับ มันก็ slow แล้วมันโดนตัวนี้ก็เป็น slow โอเคครับได้ทีละสองหมื่นนะครับทำหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบโอเคแล้วก็อัพ คอมเมนต์ไปเลยครับให้แม่ก็ให้ก็เสื่อมเสื่อมเรียบร้อย โอเคแล้วก็จะอัพเฟสแล้วครับอัพเฟสให้เป็นเลเวลมาเลยครับถ้าเราเงินมีสี่แสนแล้วก็อัพ max ไปเลยเกือบ max ครับเกือบภายในสองหมื่น เป็นตัวติ๊กโหดอยู่แล้วครับผมไม่ได้ยางผมไม่ได้อัพผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้เอาตัวราคาครับ พีเอก็น้ำเมนคือถ้าเป็น skill อยู่ใกล้ๆก็หกหมื่นครับ เอก็พันห้าโอเค พันห้าแล้วก็วงอีพีเอคือถ้าตีจะไปใกล้ๆหรือลูกซองก็ สามหมื่นแปดพันครับก็พีเอก็หนึ่งหมื่นแปดพันครับโอเค หนึ่งหมื่นแปดพันเอาละครับแล้วก็ต่อไปก็ skill คอสหรือ skill ปาหินแหละ ปาหินก็ใช้น้ำเมจสี่พันครับ สี่พันนะครับแต่มันพิเศษไว้แล้วก็พีเอแค่หนึ่งหนึ่งหนึ่งพัน หนึ่งร้อยหรือก็หนึ่งพันแหละครับหนึ่งพันสามเนี่ยหนึ่งพันสี่ร้อยสาม โอเค คือมันปาหินแหละ ปาหินมากกับยิงมากครับถ้าเราอยู่ไกลๆโอเค แล้วก็เอาก็อัพเชื่อมเลยครับเชื่อมให้มันโหด มันยิง cooldown ไว้สำหรับคนที่ตีช้ามันครับมันครบสุดแล้วโอเค แล้วก็รอเงินครับต่อไปก็วางไททันครบใหม่แหละครับเพราะว่าเราก็รู้ดีว่า ตัวน้ำเมนสาวคือข้อไททันครบแม่ครับตัวน้ำเมนหลักคือไททันทีแมนแหละแต่ราคาค่ากว่านั้นราคาล้านห้านะครับสิบห้าล้าน คือแพงมากด้วย โอเคครับอัพไปครับแต่ข้อเสียของไททันไททันเขามาคือไม่รับ buff ครับเช่น buff วงดีเจมั่งดีเจบูติมั่งคือไม่รับ buff แต่คือมันเป็นตัวการร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโอเคเรียบร้อย อัพอัพไปเรื่อยจนแม่งเป็นเลเวลสี่ โอเคครับถึงเลเวลยี่สิบห้าแล้วก็ชิวๆครับง่ายๆคุณไม่ได้ยาก ถ้าเราไม่ได้เร่งครับเร่ง โอเคครับก็เรียบร้อยครับกับ Skibi Defense ค่า G-Man nightmare สามครับโอเค ต่อไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe กดไลค์ด้วยครับนี่ลาไปก่อนสิครับ